ใบตองแห้งอธุกิจแสวงสุขโพสต์ อภิปรายนโยบายคุณว่าใครชนะใครแพ้ ก้าวไกลชนะ ประชาธิปัตย์แพ้ คือมันเป็นการอภิปรายโชว์ฝีมือฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลไม่มีอะไรให้พูดเพราะอยู่ในเอกสารแล้ว ขุนพลประชาธิปัตย์เหลือแค่ชวนหลีกภัย บัญญัติบรรทัดฐานและจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่เหลือโหวตเศรษฐาไปหมดแล้ว
เพราะรัฐบาลท่านในอดีต เคยถูกยึดอำนาจมาสองครั้ง เพราะเหตุแห่งการทุจริต และการออกกฎหมายล้างการทุจริตจนคนออกมาเป็นล้านแล้วในที่สุดนำมาสู่การยึดอำนาจสูญเสียประชาธิปไตย
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ท่านจะต้องไม่ทำประวัติศาสตร์ให้กลับไปซ้ำรอยเดิมอีกนี่คือสิ่งที่ผมย้ำ
เดี๋ยวเอ่อขอขอ
และผมให้กำลังใจ
ท่านประธานที่เคารพครับ
คุณจุรินทร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีผู้ประท้วงครับจะเดี๋ยวมีผู้ประท้วงครับ
ถ้าท่านตั้งใจปราบปรามการทุจริตจริงๆ ผมคนหนึ่งจะร่วมด้วยครับ
ขอเชิญคุณ
ขอบคุณครับในเรื่องนโยบาย ในเรื่องการจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชัน
ท่านประธานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออภัยคุณจุรินทร์ครับเดี๋ยวมีผู้ประท้วงเชิญคุณครูวานิชครับ
ผมครูมานิตสังพุ่มครับ
ครับ
ผู้แทนจากเมืองสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา จริงๆฟังผู้อภิปรายเนี่ย ก็เพลินนะหล่อกำลังจะเจ๊งแล้วด้วย แต่สิ่งหนึ่งผมไม่สบายท่านบอกว่าพรรคของผมรัฐบาลในอดีตนี่ โดนปฏิวัติ ด้วยการทุจริต
เดี๋ยว ท่าน
ท่านประธานเปิดกี่กี่รอบก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านครูครูวานิชครับ ประท้วงว่าผู้อภิปรายได้ผิดข้อบังคับ
อภิปรายก้าวล่วงมาว่ารัฐบาลที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยเนี่ย โดนปฏิวัติ เพราะทุจริต ผมว่าเป็นการใส่ร้ายเนี่ย เกินเหตุความเป็นจริง
ครับ
สังคมย่อมรู้ว่าที่ ปฏิวัตินั้นปฏิวัติเรื่องอะไรตั้งข้อกล่าวหามาเยอะแยะท้ายที่สุดก็ ก็ดังที่เห็นครับท่านประธาน
ครับขอก็
หาวลีที่ไพเราะ
ครับก็ ประท้วงผมคิดว่า
แล้วก็บางพรรคก็ได้อาศัยบุญบารมีของคณะปฏิวัติเลยครับ
เข้าเข้าประเด็นแล้วนะครับ
วันนี้ก็เริ่มสูญเสียอำนาจแล้วก็กำลังจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่างด้วย ต้องถอนคำว่าทุจริตครับ
ครับ ครับ
ฟังครับเพราะว่าต่างคนต่างอาวุโสครับท่านประธานนะขอบพระคุณครับ
Music.